ค่ะสวัสดีตอนสายๆค่ะยายเยาว์ channel จะพาชมควายจะคลอดแล้วเนาะค่ะ เอ่อแม่เฒ่าเพิ่นจะคลอด ไอ้เผือกเนาะค่ะ กำลังเก็บท้องอยู่เนาะค่ะ เผือกตัวก้อนก็ออกไปได้สองมือเนาะค่ะ วันที่สองนี่วันที่สี่ค่ะ เจ้าที่เจ้าทางก็อย่าให้ของให้ค้าเด้อให้ออกง่ายๆ รักสมรักษา สัตว์สี่เท่า สองเท่าเนาะค่ะ กำลังเก็บทองค่ะ ที่สมไว้กับลูกไอ้เปลือกกันล่ะค่ะ เบ่งลูกเบ่งเบ่ง อืดอืดอืดออกแล้วเท่าแล้ว นางเท่าอืดอืดออกแล้ว ออกแล้วลูกแล้ว นะทุ่งน้ำค่ำเพิ่นแตกตอนสามโมงกว่าๆแล้วเนาะค่ะอันนี้ก็ สี่โมงกว่ายังพอได้ขอดได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอ้ออกมายาวแล้วเนาะค่ะ เบ่งออกลูกเบ่งออกเบ่งออกอืด เบ่งออกเร็ว เป็นยังหาม เฮาอั่นเฮาเฮาเจาะถุงน้ำให้มันบ่อนมันอันน้ำมันห่ออยู่แม่ ตอนที่แตกเองของมันเนาะ เบ่งออกลูกเบ่งออกเบ่งออก เบ่งออก โพยาวแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวนอนเดี๋ยวลูกคือคงสิเจ็บท้องปวดท้องเนาะค่ะ จะไปเด้อลูก ไปอย่าไป โอ้ยไปหยังเนาะบัด ปวดท้องย่างไปทั่วพี่น้องเอ้ยมัน <laughs> ไปหลีนอนออกแล้ววันนี้พี่น้อง น้องท้องน้องเงินละเนาะวันนี้เนาะมากล่าวก้อนบักท้องออกไหมน้องเงิน อ่า เดี๋ยวไปรอลุ้นกันค่ะ คลอดได้แล้วเนาะท่านผู้ชมค่ะ คลอดง่ายของเพิ่นอยู่เลี้ยวออกลูกเลี้ยวออก เท้าเลี้ยวออกลูก เลี้ยวเลี้ยวลูกเลี้ยว ออกเลยค่ะแป๊บเดียวว่างหันละ บ่หวงลูกบ่หวงแม่แม่นี่มันจะเป็นทรงหวงหวงเนาะค่ะฉันเพิ่งสิบ่กล้าเข้าใกล้ ตาก็บ่อยู่เอาเลี้ยลูกแม่ลูกเลี้ยลูกเท้าเท้าเลี้ยลูกเลี้ยลูกแล้วเลี้ยออก เลี้ยออกลูกเออเลี้ยให้ลูกนางนี่มันสิหูจักความอยู่แต่ว่าบ่อยากกล้าเข้าใกล้ยานเพิ่นซนค่ะ เอ้ยอีหลาคือบักหลาเนาะ อีหลาคือบักหลาเนาะ โอ้ยสงสัย สงสัยครูเฟียเด้อพี่น้องเอ้ยบ่สนลูกบ่สนบ่สนเขาบ่เอาดอกมันมาเลี้ยให้ลูกเร็วลูกเร็ว โตซ้ำกันเลยพี่น้องเอ้ยปันฟ้าแฝด <laughs> ปันฟ้าแฝด โอ้ยจะไปกวดทะหยาเขาแม่ละลูกเอาเลี้ยลูกก่อนมาเลี้ยลูกก่อน เท้า อันเลี้ยให้ลูกไหมลูกมาเลี้ยเร็ว เลี้ยออกก่อนลูกโอ้ยตัวผู้อีหลีพี่น้องมันทกขาบางหัน น้องท้องน้องเงินเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้เก่งมากเลยเก่งมากเลยคลอดง่ายแท้ลูกแป๊บเดียว ซ้ำกันเลยพี่น้องเอ้ยผุนเรียนอยู่ผุน <laughs> ผุนยังอยู่นางหมุมเนาะค่ะเนาะนางหมุมก็คงจะเป็นอาทิตย์หน้าแล้วค่ะ เพราะว่าทับทับไล่ๆกันเลยค่ะ เอาเลี้ยวออกให้ลูกเลี้ยวออกลูก ก็เป็นอย่างเนาะค่ะเนาะคุณพระรักษา พระรักษาบักหลาเด้อที่เราแม่บ่กล้าขอไก่แม่หวง แม่บักหลาหวงเอา ไปเลี้ยตาหนันดากลูกเนาะบัดนี้เนาะ พ่อใหญ่ก็บ่อยู่ค่ะ เดี๋ยวยายขอเสร็จงอนค่อยหน่อยก็เนาะค่ะเนาะ ค่ะ แม่สาวนี่คลอดวันที่สองเนาะค่ะ ค่ะที่ย้ายลงคลิปไปแหละจ้ะ แม่ แม่นางเฒ่านี่ คลอดมื้อนี้เนาะจ้ะวันที่สี่ค่ะพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ มันฟ้าแฝดแล้วพี่น้องเอ้ยตัวผู้คือกันอีกค่ะ ลูกเพิ่นยังไม่ได้ออกอยู่ ตาไปดึงน้องลูกเพิ่นขาดซ้ำ น้องวันน้องทู วันวันน้องวัน น้องทู เนี่ยตัวต่อไปเนาะค่ะ ค่ะก็จะเป็นเจ้าเผือกอีกเนาะค่ะเพราะว่าผสมไว้เจ้าเผือกค่ะ ในอีกบ่เกินอาทิตย์ดอกเนาะค่ะเนาะนี่เป็นผสมไล่ๆกันเลยจ้ะ ห่างกันแค่สองมือแล้วค่ะ มันจะเป็นเมียสาวแต่แต่ว่าฟันเพิ่นหลุดเพิ่นเลยเป็นผอมๆนะจ๊ะ นี่มันจะเป็นแม่ลูกสี่ลูกสามลูกสี่แล้ว สี่ลูกห้าแล้วมั้งค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งว่า นางหมุมเนี่ยจะคลอดเป็น ตัวเมียหรือตัวผู้เนาะค่ะเนาะนางหมุมรออยู่นางเหลียนางหมุมค่ะ ค่ะ นี่สองลายนี่ก็เป็น คู่แล้วเนาะค่ะ ถึกแล้วเจ้าถึกแล้ว ค่ะยายเยาว์ channel ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะหมานหมานเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ผู้ทั้งคู่ ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ